เช็คด่วนใครได้บ้าง ผู้ประกันตน สิบสาม จังหวัด รับเยียวยาเพิ่มอีกแล้วนะคะ ห้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ Rungfa พาเที่ยวมาอีกแล้วค่ะ ทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติเยียวยากรอบวงเงิน เยียวยารอบใน สี่จุดสี่ หมื่นล้านบาทนะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด พื้นที่สีแดงเข้ม เช็คด่วนนะคะว่าใครได้บ้าง เฉพาะผู้ประกันตนพื้นที่ สิบสาม จังหวัดได้รับเยียวยาเพิ่มอีกคนละ หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากที่รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว สิบ จังหวัดสีแดงเข้ม หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบขยายพื้นที่เยียวยาและผู้ประกอบการลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากมาตราโควิด สิบเก้า จาก สิบ จังหวัด และเป็น สิบสาม จังหวัด โดยเพิ่มพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยานะคะ ก่อนหน้านี้นางสาวระดาแซ่ลี้โฆษกสำนักงานประกันสังคม ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการเยียวยามาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในจังหวัดสีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัด โดยระบุว่ากรณีรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ทางรัฐมนตรีมีนโยบายจะขอเพิ่มเงินใน สิบสาม จังหวัดแรก เพิ่มให้อีก หนึ่ง เดือน เพราะปิดมาแล้ว สอง เดือนนะคะ ประกันสังคมเปิดให้ผู้ประกันตนที่สมัครและจ่ายภายในวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะสามารถเช็คสิทธิผู้ประกันตนได้ตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ตรวจสอบสิทธิได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ล่าสุดนายธนกรวงศ์บุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบปรับกรอบวงเงินโครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมสูงสุดเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัด จากเดิมที่ครม.เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ รับเยียวยาเพิ่มผู้ประกันตนในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดนะคะ โดยให้ขยายกรอบวงเงินเพิ่มขึ้นจำนวน สี่ร้อยสี่สิบสามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท เป็นจำนวน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นหกร้อยล้านบาท จากเดิม สามร้อยสามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าสิบล้านบาท สำหรับการให้ช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัด ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด เก้าล้านสามแสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบ คน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนตนมาตรา สี่สิบ จำนวน เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน รับเยียวยาคนละ ห้าพัน นะคะ ทั้งนี้ให้เป็นไปตามข้อเสนอของหน่วยงานได้แก่กระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมดังนี้นะคะ หนึ่ง ขยายเวลาให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัด ให้สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนรายใหม่ได้ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และในพื้นที่ สิบหก จังหวัด สามารถขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนรายใหม่ได้ตั้งแต่ วันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สอง ขยายให้ความช่วยเหลือแก่กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ในพื้นที่ สิบสาม จังหวัดเพิ่มเติมอีก หนึ่ง เดือน เท่ากับว่าพื้นที่ สิบสาม จังหวัดจะได้รับสิทธิ์เยียวยาเพิ่มอีกคนละ หนึ่ง เดือนนะคะ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจาก สิบสาม จังหวัด ได้แก่ กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และพระนครศรีอยุธยานะคะ ก่อนหน้านี้นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มีการโอนเงินเยียวยาที่ผ่านมาพบว่า ยังมีผู้ประกันตนบางส่วนยังไม่ได้รับเงินจากปัญหาโครงการ ก่อนหน้านี้นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เร่งให้สำนักงานประกันสังคมโอนเงินเยียวยาที่ผ่านมาพบว่าผู้ประกันตนบางส่วนยังไม่ได้รับเงินจากปัญหาการโอนเงินไม่สำเร็จ สาเหตุหลักคือยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน ขอฝากไปยังผู้ประกันตนทุกมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในพื้นที่ทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัด รวมถึงผู้ที่ตกหล่นจากรอบการโอนที่ผ่านมา ให้ทุกท่านเร่งตรวจสอบข้อมูลของตนเอง หากเช็คแล้วว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี ให้รีบไปติดต่อธนาคารด่วน ท่านที่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน ให้รีบไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชน หรือเปลี่ยนจากผูกพร้อมเพย์เบอร์โทรศัพท์มาเป็นพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนเพื่อขอรับเงินเยียวยา ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคมได้เปิดให้นายจ้างและผู้ประกันตนทุกมาตราทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ตรวจสอบข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนประกันสังคมนะคะ กระทรวงแรงงานโทร หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการยื่นทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวในการยื่นทบทวนสิทธิ์ ส่วนเฉพาะผู้ที่เข้าเงื่อนไขเยียวยาใน ยี่สิบเก้า จังหวัดเท่านั้น โดยขั้นตอนการทำเยียวยาสามารถทำได้ง่ายๆ เพียงโทร หนึ่งห้าศูนย์หก หรือไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ใกล้บ้านของท่าน และสำหรับมาตรา สี่สิบ ท่านที่สมัครและจ่ายเงินภายในวันที่ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เช็คสิทธิ์เป็นผู้ประกันตนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ประกันสังคมจะอัพสิทธิ์และ ผ่านเว็บประกันสังคมในวันที่ หนึ่ง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันโอนเงินนะคะ สำหรับผู้ได้รับสิทธิ์ทางประกันสังคมจะทำการโอนเงินให้ประกันสังคมจะเริ่มจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็ ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ให้ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าท่านไม่ได้รับสิทธิ์รอยื่นทบทวนสิทธิ์ สำหรับกลุ่ม นี้นะคะ ยังไม่ได้กำหนดว่าจะยื่นทบทวนสิทธิ์วันไหนนะคะ เงื่อนไขสำหรับการยื่นขอทบทวนสิทธิ์รับเงินเยียวยานะคะ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องสมัครเข้าระบบประกันสังคมและจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเรียบร้อย แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ที่ผ่านมา สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องสมัครเข้าระบบประกันสังคมและจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ที่ผ่านมานะคะ จึงจะเป็นผู้ประกันตนมีสถานะที่สมบูรณ์ และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนจึงจะได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ตามที่มาตรการโครงการเยียวยากำหนดไว้ดังกล่าวนะคะ โดยสามารถเช็คสถานะการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน และทำง่ายๆดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ประกันสังคม สอง จากนั้นกดสมัครสมาชิกเพื่อลงทะเบียนเข้าสู่ระบบประกันสังคม สาม กรอกข้อมูลให้ครบโดยใส่เลข ข้อมูลบัตรประชาชน และ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นตั้งรหัสผ่านที่ใช้เช็คสถานะประกันสังคมตามที่ต้องการ วิธีการทบทวนสิทธิ์ โดยวิธีการ ทบทวนสิทธิ์สามารถทำได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง โทรติดต่อหมายเลข หนึ่งห้าศูนย์หก สอง ติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพื้นที่สีแดงที่ตนเองอยู่ สิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อยืนยันสิทธิ์นะคะ ใช้แค่เพียงบัตรประชาชนของตนเองที่มี สิบสาม หลักเท่านั้น โดยผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาจากการเช็คสถานะข้อมูลผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมเท่านั้นนะคะ หากขึ้นรับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยา ให้รอโอนรอบเงินเก็บตก ซึ่งจะโอนทุกๆสัปดาห์นะคะ จะมีการโอนคืนในวันพฤหัสและก็วันศุกร์นะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่จะได้รับเงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทอีกหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีการล็อกดาวน์เพิ่มเป็นสองเดือน เพราะฉะนั้นทางครม.ก็จะมีการเพิ่มเงินเยียวยาให้ ให้กับพื้นที่ สิบสาม จังหวัดอีกคนละหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีสาระนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะคะ